พี่ขอกอดหน่อย
เจ้าพี่
โช
รักหม่อม
เจ้า
เล่
ฉันไหม
พี่เทพนารายณ์เพคะ หม่อมฉันสุมาลี
สุมาลี
ถวายบังคมเจ้าพี่ด้วยเพคะ
เจ้ามีธุระด่วน ขึ้นเฝ้าพี่ถึงตำหนักใน เร่งว่ามา
เจ้าพี่ ทำไมล่ะเพคะ องค์เทพนารินทำผิดอะไร เจ้าพี่เนี่ยถึงสั่งฆ่าลูกได้ลงคอ
สุมาลี พระทัยเย็นๆและฟังเสด็จพี่ก่อน สิ่งที่พี่ทำไปพี่ล้วนจะมีเหตุผล ชาวประชาทำความผิด ต้องได้รับการลงโทษ เทพนาราเป็นราชบุตรของเรา เมื่อฝ่าฝืนกฎที่พี่ตั้งไว้ก็ต้องได้รับการลงโทษมันก็สมเหตุสมผลแล้วนะ
เจ้าพี่ แต่นั่นเป็นราชบุตรของเรานะเพคะ เอาเถอะ หม่อมฉันสุมารีอยู่กับเจ้าพี่มาไม่เคยขออะไรแม้แต่ข้อเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้ หม่อมฉันสุมาลี ขอชีวิตลูกเทพนาราได้ไหมเพคะ
สุมาลีฟังพี่ พี่เป็นพระมหากษัตริย์ ตรัสออกไปแล้วคืนคำไม่ได้ แต่เห็นแก่เจ้า มาในฐานะของผู้ที่เป็นแม่ ทางรอดของเทพนารายังมี เรื่องนี้เกิดขึ้นกับโชเล่โดยตรง ถ้าสุมาลีขอร้องโชเล่และเขายกโทษให้ ตัวพี่เองก็ไม่มีปัญหา
ขอพระทัยมากเพคะ
ขอพระทัยเพคะทูลกระหม่อม ถวายบังคมด้วยเพคะองค์สุมารี <laughs> คงจะรู้จักหม่อมฉันดีแล้วสิเพคะ หม่อมฉันพนางโชเล่แห่งเชียงรุ้งนคร ราณีฝ่ายซ้ายขององค์พระมหากษัตริย์เทพนารายณ์
เรารู้ดีอยู่แล้ว พระนางโชเล่ ที่เรามาในวันนี้ เรามีเรื่อง อยากจะมาขอร้องท่านอยู่เรื่องหนึ่ง
โถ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 ไม่ต้องบอกเล่า90เลยเพคะหม่อมฉันรู้ดีหัวอกเมียหลวงมันเป็นยังไงพระสวามีไม่ไปหาภายในเวลา3 เดือนเหงาละสิหงอยละสิถึงจะเล่นมาถึงที่นี่ถ้าเปรียบเหมือนภาษาชาวบ้านก็เหมือนเมียน้อยเมียหลวงเหมือนใช้ดินสอแท่งเดียวกันแบ่งกันกินแบ่งกันใช้สนุกดีออกเพคะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะพระนางโชเล่ ที่เรามาในวันนี้เพียงให้ท่านมาถากถางดูถูกเราหรอกนะ
แล้วไง
ที่เรามาขอร้องท่าน ให้ไว้ชีวิตเทพนาราลูกของเราได้หรือเปล่า
น่าสงสาร น่าสมเพช กูเคยได้ยินเสียงนี้ ที่เสด็จพ่อกูร้องขอชีวิต แต่พวกมึงไม่เคยให้ ฆ่าพ่อกูตายแล้วมึงฟังดีๆนะที่กูมาในวันนี้กูไม่ได้ต้องการอะไรเลยกูต้องการบทขยี้เมืองมึง ให้มึงลาเป็นหน้ากองกูไม่ยกโทษให้กูไม่ย
หยุด หยุดพูดเดี๋ยวนี้
เอาเลยพี่ สู้เขา พี่แม่เลย